หมูกรอบค่ะ หมูกรอบ หมูกรอบรอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าสั่งเป็นกิโล ร้าน The Bee แซ่บอีหลีค่ะ กิโลละ ห้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ทักเพจ สั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอยห้าค่ะ มื้อดึกคิดถึง The Bee แซ่บอีหลีนะคะ หมูกรอบค่ะ หมูกรอบ รออยู่ด้านนี้จ้า อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เราต้องทอดซ้ำนะคะ กรอบไหมถามใจเธอดูนะคะ อันนี้ทอดซ้ำรอบสองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ เหลืองทองเป็นยองใหญ่นะคะ แล้วก็รอน้ำมันเสร็จตัวแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอยห้า พร้อมเสิร์ฟหมูกรอบให้คุณแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะ